สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดู คะน้าแคบหมูกรอบค่ะ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะพี่น้อง ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีกระเทียมพริก อ่าน้ำตาลทรายปลายช้อนผงนัวปลายช้อนแคบหมู อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบค่ะอันนี้ก็จะเป็นคะน้าค่ะเอามาดูกันเลยค่ะ เอามาดูนะคะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ เจียวให้หอมค่ะ เจียวพริกกระเทียมให้หอมด้วยค่ะเด้อ นี่ก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปเลยค่ะ ครึ่งทัพพีค่ะ น้ำตาลปลายช้อนผงนัวปลายช้อน แล้วก็น้ำล้างครก น้ำล้างครกสองทัพพีค่ะ ปล่อยให้เดือดค่ะ ขออภัยค่ะ เดือดแล้วสะใส่คะน้าลงไปค่ะปึ๊บ ใส่คะน้าลงไปผัด ปิดฝาค่ะ ปั๊บ ให้ผักคะน้าเขียวสดค่ะ พอค่ะ พอ ปั๊บ กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ โอ้น่าอร่อยค่ะพี่น้อง เลขาขอลูกโดดด้วยนะคะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะปึ๊บ โอเคค่ะ อบให้ผักคะน้าเขียวสดแล้วก็ กรอบ อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ใส่แคบหมูลงไปค่ะ ใส่แคบหมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่แคบหมูลงไปคลุกค่ะ แล้วก็ลูกโดดค่ะ ลูกโดดใส่ลูกโดดลงไปด้วย ใส่ลูกโดดลงไปค่ะปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะใส่จานเลยค่ะ จานมาเลยค่ะ เลขามาจับ ดูเลยค่ะ ตักเลยค่ะจะตักให้ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ คะน้าแคบหมูกรอบ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะแซ่บๆเลยด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บ ใส่แคบหมูเยอะๆแคบหมู อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ปั๊บเลยค่ะปั๊บเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะปื๊ดช่ำๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันนะคะคือ คะน้าแคบหมูกรอบค่ะกรอบกรอบ แคบหมูก็ยังคงความกรอบอยู่ค่ะ อ่าคุณครูยูค่ะจัดการเลยค่ะนี่ค่ะแคบหมูยังคงความกรอบอร่อย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ คมพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะให้ทำงานประสบความสำเร็จนะคะวันนี้ค่ะ สู้ๆนะคะ เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้องสุดยอดเลยเด้อค่ะอู้ทั้งกรอบทั้งอร่อยสวยเลิศเลยค่ะคะน้าแคบหมูกรอบค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ